มีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งที่เราคงได้ยินบ่อยๆนะใช้ชีวิตเต็มร้อย,เด,ยเดี๋ยวนี้ก็มีคำพูดหรือสำนวนทํานองนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะอาจจะไม่ตรงแป๊ะทีเดียวเคยไปเห็นร้านกาแฟร้านหนึ่งเขาเขียนข้อความโฆษณา เชิญชวน,ชวนลูกค้าถ้าจะแปลเป็นไทยคือว่าเก็บเกี่ยวได้มากขึ้นนะจากชีวิต get more out of life เก็บเกี่ยวอะไรนะก็เก็บเกี่ยวความสุขมาทมากิน กาแฟร้านเขาเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้นก็จะได้อะไรดีๆจากชีวิตมากขึ้นน,นั่นสิคือความสุขเึ่งเดียวกันใช้ชีวิตเต็มร้อยเนี่ยใช้เพื่ออะไรนะก็เพื่อความสุขเพื่อได้มีความสุขอันนี้มันข้อความหรือสำนวนแบบนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ สะท้อนว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราต้อง,เ,ง,เ,รองเราต้องเอาต้องใช้ใช้ชีวิตเพื่อตักตวงความสุขหรือว่าเก็บเกี่ยวความสุขจากชีวิตให้ได้มาก,มาก มันเป็นความคิดที่จะเอาจากชีวิตแต่ไม่ค่อยนึกถึงนะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องการให้อะไรกับชีวิตมากมากกว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องเอาเป็นสิ่งที่ต้องหาประโยชน์เป็นสิ่งที่ต้องเก็บเกี่ยวให้ได้มางมากนะ คนไม่ค่อยได้นึกถึงนะการให้อะไรกับชีวิตแล้วทำไมถ้าเราไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตเลยเนี่ยชีวิตจะให้อะไรกับเราได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวนี้ผู้คนคิดแต่จะเอานะเอาจากคนนั้นคนนี้รวมทั้งเอาจากชีวิตด้วย แต่ถ้าเราไม่คิดจะให้อะไรกับชีวิตเลยนะชีวิตจะมีอะไรให้เราได้บางคนไม่ค่อยคิดอย่างนี้เท่าไหร่คิดแต่จะเอาคิดแต่จะใช้แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องการดูแลอาการเอาใจใส่การบำรุงการดูแลชีวิต ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรต้องรู้จักให้นะให้อะไรนะก็ให้สิ่งดีๆกับชีวิตสิ่งดีๆกับชีวิตนี่เนี่ยมันก็ที่สําคัญก็คือการให้เวลาให้ความใส่ใจกับชีวิตแต่ผู้คนเดี๋ยวนี้ไม่เหยมีเวลา ที่จะให้กับชีวิตเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจที่จะดูแลชีวิตที่แต่จะเอาให้ได้เยอะๆหรือว่าคิดแต่จะใช้มันเพื่อสนองปนเปออปนเปืออะไรนะปนเปออตัวกูสิ่งที่จะปนเปือตัวกูได้ก็ก็คือความสุข จากการเสพรวมทั้งคำสรรเสริญเยินยอชื่อเสียงเกติยศความสนุกสนานชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่ให้สิ่งดีๆกับเขาเนี่ยนะเราจะเอาจากชีวิตเนี่ย มันก็ได้ไม่มากแล้วก็ได้ไม่นานการให้สิ่งดีๆกับชีวิตเนี่ยนะถ้าพูดให้เป็นรูป,ปรธรรมนะก็คือการให้สิ่งดีๆกับกายและใจนะเพราะชีวิตนึงก็ประกอบด้วยกายกับใจสิ่งดีๆสำหรับร่างกายคือสุขภาพนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ก็เอาแต่ใช้กายนะเพื่อสแสวงหาความสุขหรือว่าบำรุงบำเรอนะตัวกูเราใช้ร่างกายนี้เพื่อสแสวงหาความสุขจากการเสพ เวลาเรากินอาหารเนี่ยถ้าเราคิดแต่จะเอานะมันก็จะกินเพื่อความสุขเพื่อความรอร่อยใช้กายในการเสพอาหารเพื่อเก็บเกี่ยวความสุขความรอร่อยคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นน่ใช้กายในการเสพอาหาร นะโดยหวังหรือมุ่งความอร่อยอร่อยแต่ถ้าเราคิดจะให้สิ่งดีๆกับร่างกายในยเวลาเรากินอาหารเนี่ยเราก็จะก็จะเลือกกินแต่สิ่งที่มีคุณภาพมีประโยชน์ต่อร่างกายอันนี้คือความแตกต่างนะคนที่คิดจะเอา จากร่างกายเอาประโยชน์จากชีวิตหรือคนที่คิดจะใช้ชีวิตเพื่อการเก็บเกี่ยวความสุขเนี่ยการกินอาหารก็คือการใช้ร่างกายในการเสพเพื่อความเบลิดอร่อยเพื่อความโก้เกะเพื่อสนองตัวกู แต่ถ e Pourquoi, ้าเราคิดจะให้อะไรกับร่างกายให้แลไรกับชีวิตเนี่ยเราก็จะกินเลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์มีคุณภาพเพื่อมอบสุขภาพให้กับร่างกายของเราทุกวันนี้เราใช้ร่างกายเนี่ยนะในการแสวงหาตักตวงความสุขนานาชนิดเลยซึ่ง บางครั้งมันก็ลงเอยด้วยการที่เกิดโทษกับร่างกายาเช่นกินเพื่อความเร็จอร่อยเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่กินเข้าไปมันก็เป็นโทษต่อร่างกายทำให้เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคเกาโรคอ้วนอันนี้เรียว่า เป็นผลจากการใช้ชีวิตเต็มร้อยนะหรือเป็นคนเป็นผลไจากการที่มุ่งเก็บเกี่ยวความสุขจากชีวิตจากร่างกายแต่ถ้าเราคิดว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะมอบสิ่งดีๆให้นะเวลากินเนี่ยเราก็จะกินแต่สิ่งที่มีประโยชน์มีคุณภาพหรือเพื่อให้เกิดสุขภาพที่ดี และมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องความประเดิษฐอร่อยนะที่เราใช้กายในการตักตวงเราใช้กายเพื่อการตักตวงนะความสุขแบบอื่นเช่นความบันเทิงเริงรมนะไม่ว่าจะ ความบันเทิงจากตาหูจมูกลิ้นหรือกายเราใช้กายแบบไม่บรรยับบรรยังนะในการหาความสุขจากการเที่ยวกลางคืนจากการกินเหล้าสูบบุหรี่หรือว่าเสพอบายามุขนะพวกนี้เนี่ยมันเป็นโทษกับร่างกายนะ แต่ว่ามันให้นะความสุขแบบหยาบๆนะแก่จิตใจหรือที่จริงเนี่ยมันเป็นการปนเปื้อตัวกูมากกว่านอกจากความบันเทิงลมๆแล้วก็เป็นความตื่นเต้นนะซึ่งถ้าคนบคนนไม่น้อยเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วเดี๋ยวนี้คนเราก็เสพติดความตื่นเต้นความตื่นเต้นจากการพนนันหรือความตื่นเต้นจากเกมนะออนไลน์วิดีโอเกมไอ้พวกนี้เนี่ยพอเสพไปมากๆนี่ร่างกายก็แย่นะมันมี คนในเกาหลีเนี่ยเล่นเกมออนไลน์36ชั่วโมงแบบ nonstop ปติดต่อกันจนหัวใจวาย,ยไม่กินไม่นอนอาจจะกินแต่ว่าไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้นอนเพราะมันติดนีนี่คืเรียกว่าคนที่มุ่งใช้ชีวิตเพื่อการเก็บเกี่ยวความสุข สุดท้ายก็ใช้กายเนี่ยในการนะหาความสุขจนกระทั่งกายเนี่ยมันทนไม่ไหวเพราะไม่ได้พักเลยแล้วก็เกิดความเครียดนะจากการใช้กายในการเสพสุขยังไม่ต้องพูดถึงประเภทว่าหาความตื่นเต้นจากการแข่งลดสิ่งอันตรายนะมันตื่นเต้นเร้าใจนะ แต่ว่าร่างกายจะพิกลพิก,การจากอุบัติเหตุนี่ก็เป็นเพราะใช้กายในการเสพสุขมันก็มาจากความคิดนะที่ว่าเนี่ยใช้ชีวิตเต็มร้อยมันก็จะลงเอยแบบนี้แหละคือคิดแต่จะใช้ชีวิตแต่ไม่คิดที่จะดูแลชีวิตไม่คิดที่จะให้อะไรดีๆกับชีวิตเพาะนที่คิดจะให้อะไรดีดกับชีวิตเนี่ยเขาก็จะดูแลร่างกาย นไม่ใช่กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะแต่จะรวมถึงการออกกำลังกายรวมนัง้งรู้จักพักผ่อนด้วยเพราะว่าต้องการใช้ชีวิตเต็มร้อยเนี่ยสุดท้ายร่างกายมันก็ไม่ได้พักผ่อนเพราะมันใช้กายไปนในการเสพสุขนา,นานาชนิดรวมทัง้งความสุขทางเพศความสุขจากอใบายามุก เสพจนไม่ได้พักบางทีก็หัวใจวายนะขาเตียงเนี่ยที่พูดมานี่ก็เป็นก็เฉพาะเรื่องการใช้กายนะในการเสพสุขนะใจก็เหมือนกันนะก็คิดแต่จะใช้ใจเนี่ยเพื่อการ ปนเปร์ปนเปร์อะไรนะปนเปร์กิเลสปนเปร์ตัวกูนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะตัวกลัวกิเลสเนี่ยใช้ใจในการคิดที่จะตักตวงไม่ใช่เพราะสิ่งเสพแต่จะรวมถึง ลาบยศนะสารเสริญเสร็จแล้วก็เกิดความโลภเผาหล่นใจเกิดความโกรธนะเผาหลนใจเกิดความเกลียดทิ่มแทงใจนะจากการใช้ใจนะไปในลักษณะนั้นสุดท้ายใจก็แย่นะใจก็เครียดกัดกลุ่ม บางทีก็เกิดโรคซึมเศร้าขึ้นมาเพราะว่ามันมีแต่ใช้ใจแต่ไม่คิดที่จะบำรุงไม่คิดที่จะรักษาแค่ใช้ใจในการคิดจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อที่จะสนองออกิเลสของตัวเนี่ยมันก็ทำให้ใจของคนเรานี่มันย่แย่ไปแล้ว เกิดอาการที่เราจิตสลายนะเบิร์นเอาเบิร์นเอาเนี่ยมันไม่ใช่แค่หมดไฟทางกายนะว่าใจมันหมดหมดสภาพเพราะการใช้ใจอย่างไม่บัญญัตบ,บัญญังเพื่อสนองกิเลสปน,นเปอรอัตตาผู้นี้สุดถ้าสูไปเนี่ยมันก็มาจากความคิดที่ว่าเนี่ยใช้ชีวตให้เต็มร้อยสิใช้ช่วตให้เต็มร้อยหรือว่า เก็บเกี่ยวความสุขจากชีวิตให้ได้มากมาการไม่คิดที่จะให้อะไรกับชีวิตไม่คิดจะมอบสิ่งดีๆให้กับกายและใจสิ่งที่ดีๆสำหรับกายเนี่ยก็อย่างที่บอกน,นะสุขภาพการออกกำลังกายการพักผ่อนส่วนสิ่งที่ดีสำหรับใจเนี่ยคืออะไรนะ มันก็ได้แก่ความคุณงามความดีบุญกุศลน,นะที่สำคัญคือสติความรู้สึกตัวเนี่ยถ้าเรารักชีวิตเนี่ยนะเราคิดที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตเนี่ยไม่คิดที่จะใช้มันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้องรู้จักนะเติมความสึกตัวให้กับชีวิตจิตใจเยอะๆ เติมสติให้กับจิตใจมากๆเพราะสิ่งนี้เป็นพื้นฐานเลยนะจะว่าไปแล้วความทุกข์ที่มันทำร้ายร่างกายแล้วก็บั่นทนจิตใจเนี่ยสูบรวบยอคือไอ้ความหลงนี่แหละหลงก็ลืมตัว เป็นท่าของความสุขจากสิ่งเสพเป็นท่าของกิเลสต,ตัวอย่างที่พูดมาเนี่ยพูดที่ว่าใช้กายใช้ใจเนี่ยจนกระทั่งย่ำแย่กายก็ป่วยหัวใจวายตายหรือเป็นโรคร้ายส่วนใจนี่ก็เสียศูนย์เบิร์นเอาจิตสลายหรือซึมเศร้าจนคิดจะฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่เนี่ย สุดท้ายเนี่ยสาวไปองนี้ก็คือความหลงนั่นแหละความไม่รู้ตัวปล่อยให้กิเลสมันครอบงำอะไรที่จะไม่อะไรที่จะป้องกันไม่ให้ใจเนี่ยจมอยู่ในความหลงก็คือความรู้สึกตัวนี่แหละมันเป็นปฏิปักษ์ต่อก,กันและความหลงเนี่ยมันจะความรู้สึกตัวมันจะมีได้ต้องมีสติมาเป็นเครื่อง หนุนช่วยกำกับสนับสนุน้ามีความรู้สึกตัวเนี่ยนะไอ้การเสพการบริโภคก,การใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะอยู่ในความพอดีจะไม่พ่ายแพ้ต่อกิเลสนะหรือว่าหลงติดกับความสุข ที่เรกว่ากรรมมาสุขจนกระทั่งใช้ชีวิตหรือไยให้ร่างกายมันย่ำแย่ย่ำแย่เพราะอาบายมุกเล่ายาย่ำแย่เพราะแสงหาความสุขอย่างไม่รู้จักปัญญาบัญญงังหรือว่าไปแสงหาความตื่นเต้นเร้าใจจนร่างกายมัน หมดสภาพหรือพังภาพไปถ้าเรารู้จักนะเติมหรือมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่จะเป็นสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราเนี่ยจเจริญงอกงามได้นะนอ,นอกจากความรู้สึกตัวนะและสติเราจะรู้ ได้รู้อะไรต่างๆมากมายที่ดีๆนะรู้ว่าบุหรี่เล่าเนี่ยไม่ดีรู้ว่าการผิดศีลมันไม่ดีความโกรธไม่ดีแต่ตาบใดที่ขาดสติขาดความรู้สึกตัวนะไอ้ที่รู้มาก็ไม่มีประโยชน์นะมันก็ยังทำไม่ได้ ที่เขาพูดว่าเนี่ยดีช่วรู้มหมดแต่อดใจไม่ได้อดใจไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันพ่ายแพ้ต่อกิเลสมันพ่ายแพ้ต่อกิเลสเพราะว่าไม่มีสิ่งที่จะมาคอยรักษาใจอันได้แก่สติความรู้สึกตัวศีห้าน่จะรู้ว่าดีแต่ก็ทำไม่ได้นะเพราะว่ามันขาด สติไม่มีความรู้สึกตัวอันจะเรียกว่าความดีทั้งมวลเนี่ยนะหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อช่วยจิตใจเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกตัวเนี่ยแล้วก็สติเป็นพื้นฐานเจเรยนรู้มาสูงแค่ไหนจบปริญญาตรีโทเอกแต่ขาดสติขาดความรู้สึกตัวมันก็ลืมตัวจนได้ แล้วก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสพ่ายแพ้ต่อสิ่งร่อเร้าเย้ายวน mm. เพราะนั้นเนี่ย mm. เมื่อเราเลือกที่จะมาปฏิบัติทมที่วัด mm. หรือว่าแม้จะอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้า mm. เราเห็นว่าช่วตเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ยมันก็ต้องหาทางที่จะสร้างความสึกตัวหรือเพิ่มความสึกตัวให้ เกิดขึ้นมากๆ <N> <N> นอกจากการเจริญสติรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก <N> อย่างที่เราทำกันที่นี่แล้วก็มีรูปแบบเช่นการเดินจงกรมการสร้างจังหวะหรือตามลมหายใจไม่ว่าจะใช้รูปแบบแล้วก็ตามเนี่ยถ้าเราจับหลัก ให้ได้นะว่ามันเป็นไปควรเป็นไปเพื่อความสึกตัวเพื่อความมีสติอันนี้เ็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลชีวิตดูแลกายและใจไปในทางที่ถูกได้และนอกจากการเจริญสติในรูปแบบแล้วนะต้องทำความสึกตัวให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แม้จะไม่ได้นั่งสร้างจังหวะแม้จะไม่ได้เดินจงกลมตื่นนอนขึ้นมาเก็บที่นอนอาบน้ำถูฟันล้างหน้าก็ให้ทำด้วยความรู้สึกตัวถึงแม้ว่ามันจะขัดกันทิใสายความเคยชินเดิมๆที่เวลาทำก็ทำแต่ตัวแต่ใจไม่รู้อยู่ไหนใจลอย ในการทำเหมือนกันแหละที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมันไม่มีเครื่องปกปักรักษาแล่พอจิตเนี่ยมันไม่มีเครื่องปกปักรักษามันก็กลจะเป็นจิตเกเรจิตเฉโกจิตอันพานพอจิตอันพานหรือจิตที่เฉโกขาดปัญญาแล้วก็พากายไปทางเสื่อมทางเสียสุดท้ายชีวิตก็ย่ำแย่ ชีวยย่ำแย่คนเดียวไม่พอทำให้คนอื่นพอยย่ำแย่ไปด้วยครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานก็พอเดือดร้อนไปด้วยการให้เวลาเพื่อสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยมันไม่มีคำว่าขาดทุนหรือว่าเสียเวลานะ ไม่ว่าจะทำมากหรือทำน้อยเนี่ยมันก็มีประโยชน์แต่แน่นอนถ้าทำมากมันก็ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นแล้วมันคุ้มค่านะกับการให้เวลาและความเพียรพยายามแม้ว่ามันจะไม่ถูกใจแต่ก็จริงก็ไม่ถูกกินเลทมากกว่า การที่เราจะทำอะไรนะด้วยใจเต็มร้อยนะอันนี้ไม่เหมือนกับใช้ชีวิตเต็มรอยนะก่อนที่เรารู้จักใช้ชีวิตเต็มร้อยต้องทำอะไรด้วยใจเต็มร้อยซสก่อนซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้ทำอย่างนั้นเท่าไหร่เราทำอะไรก็โดยใจที่ใจลอยนะไม่ใช่ใจเต็มร้อยแล้วก็อยากจะปล่อยให้มันลอยไปแบบนั้น ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่จะดึงจิตกลับมาให้มารู้อยู่กับกายว่าอยู่ให้รู้อยู่กับกายที่กำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ตัวอยู่ไหนใจยืนนัางฝึกเอาไว้นะมันเป็นหลักง่ายๆที่มีอาน,นิสงส์มากยิ่งมาอยู่วัดแล้วเนี่ยนะปัจจัยมันก็เอื้มหน่วยให้ทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าอยู่บ้าน อยู่ข้างนอกมันก็จะมีสิ่งดึงจิตดึงใจออกไปจากเนื้อจากตัวทำอะไรด้วยความไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะแต่พออยู่ที่นี่เนี่ยมันก็มีปัจจัยมากมายที่เอื้อให้ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นสิ่งที่จะดึงจิตให้มันไหลออกไปนอกตัวมันมีน้อยลงมีสิ่งแวดล้อมที่ช่วยกระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยเจริญสติทำความรู้ตัว เพราะมีเพื่อนนะทำกันทั้งในรูปแบบแล้วก็ในชีวิตประจำวันให้เป็นแบบอย่างให้กับเราถ้าไม่ใช้โอกาสนี้เวลานี้ในการนะมอบสิ่งดีๆให้กับใจคือความรู้สึกตัวโดวยสติแล้วเนี่ยมันก็ไม่รู้จะหาโอกาสไหนอีกนะแต่ถึงแม้ไม่ได้อยู่วัดนะก็ต้องพยายามเปิดโอกาสสร้างโอกาส ให้กับตัวเองให้กับชีวิตของตัวเองอย่าคิดแต่จะใช้ชีวิตเต็มร้อยแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรด้วยใจเต็มร้อยได้อย่าคิดแต่จะเอาอะไรต่ออด้มากมายจากชีวิตโดยที่ไม่คิดที่จะให้สิ่งดีๆรือความรู้สึกตัวนะสติสมาธิหรือว่ากุศลธรรมให้กับจิตใจ ไม่ต้องเตือนใจอยู่เสมอนะที่จะดูแลใจหรือว่าสร้างความรู้สึกตัวไม่ว่าทำอะไรตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะพยายามมีความรู้สึกตัวมีสติกับสิ่งที่ทำอยู่กับปัจจุบันอย่างต่อนเนื่อง